เคยมีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองแบบสุดๆไหมครับ ความรู้สึกที่มันผลักดันให้เราอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง บางทีก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวหนึ่งครับ ที่เปิดเรื่องมาเหมือนนิทานยุคใหม่เลย แต่แป๊บเดียวกลับหักมุมกลายเป็นเรื่องไซไฟสุด dark นี่คือเรื่องของแพรวและศัลยแพทย์หุ่นยนต์ครับ เอาละครับ นิทานทุกเรื่องมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน แต่โลกที่เรากำลังจะเข้าไปเนี่ย บอกเลยว่ามันไม่เหมือนนิทานที่เราเคยฟังกันตอนเด็กๆนะครับ เพราะมันคือโลกที่จินตนาการมาเจอกับเทคโนโลยี แล้วเส้นแบ่งระหว่างความจริงกับความฝันมันก็เริ่มจางลง จางลง มาทำความรู้จักตัวละครหลักของเรากันก่อน แพรวกับเชอรี่ครับ คือถ้ามองเผินๆเนี่ยสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนรักกันดีนี่แหละ แต่ลึกลงไปใต้น้ำเนี่ยมันมีคลื่นอารมณ์ที่รุนแรงมากๆกำลังก่อตัวอยู่ครับ ความรู้สึกอิจฉาที่แพรวมีต่อเชอรี่นี่แหละ คือตัวจุดชนวนของเรื่องราวทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ คือมันไม่ใช่แค่อารมณ์แบบเฮ้ยอยากสวยขึ้นจัง ไม่ใช่นะครับ ความอิจฉามันกัดกินจนผลักให้แพรวไปถึงจุดที่แบบไม่ไหวแล้ว เธอเลยตัดสินใจไปหาทางออกที่คลินิกศัลยกรรมชื่อดังแห่งหนึ่งกะว่างานนี้ต้องเปลี่ยนตัวเองแบบพลิกฝ่ามือไปเลย แต่ตรงนี้แหละครับคือจุดที่เรื่องมันเริ่มจะแปลกๆละ คลินิกที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรไม่ชอบมาพากล แล้วตัวศัลยแพทย์ ก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่คนแบบที่เราคิดแน่ๆ ลองทายกันเล่นๆไหมครับว่าใครกันแน่ที่ยืนรออยู่ในห้องผ่าตัด และนี่คือจุดพีคเลยครับ ศัลยแพทย์คนนั้นคือหุ่นยนต์ครับ แล้วไม่ใช่หุ่นยนต์ธรรมดาทั่วไปนะ แต่เป็นหุ่นยนต์ตัวที่มีข่าวลือหนาหูเลยว่า ชอบจับคนมาเปลี่ยนให้เป็นหุ่นยนต์เหมือนตัวเอง โอ้โห ความอยากสวยของแพรวเนี่ย ดันพาเธอเดินเข้าสู่กับดักที่น่ากลัวที่สุดเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แพรวนอนอยู่บนเตียง แสงไฟส่องลงมา มือเหล็กเย็นเฉียบของหุ่นยนต์กำลังจะจรดลงบนผิวของเธอ คืออีกแค่อึดใจเดียวเท่านั้น แพรวก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นในสิ่งที่เธอไม่เคยต้องการเลยแม้แต่นิดเดียว ในจังหวะที่ทุกอย่างเหมือนจะจบสิ้นแล้ว ก็มีคนพังประตูเข้ามาครับ แล้วคนที่ปรากฏตัวขึ้นเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่แพรวคิดว่าจะมาช่วย นั่นก็คือเชอรี่เองครับ ใช่เลย ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะมีปัญหา แต่เพื่อนก็คือเพื่อน เชอรี่มาเพื่อช่วยชีวิตแพรวครับ เชอรี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ คว้าของแข็งๆแหลมๆใกล้มือได้ก็พุ่งเข้าไปจู่โจมเลย นี่คือช่วงเวลาของความกล้าหาญจริง ๆ ที่มิตรภาพมันเอาชนะทุกอย่างได้จริง ๆ เธอจัดการหุ่นยนต์ศัลยแพทย์ตัวนั้น แล้วก็รีบดึงแพรวหนีออกมาทันที แต่คิดว่าเรื่องมันจะจบง่ายๆ แค่นี้หรอครับ ไม่มีทาง พอทั้งคู่หนีออกมาจากห้องได้ เลี้ยวตรงหัวมุมนั้นนั่นแหละ ก็ต้องเจอกับภาพที่แบบทำให้เขาอ่อนเลยครับ กองทัพหุ่นยนต์ทั้งฝูงยืนดักรออยู่ข้างหน้า ดวงตาสีแดงของพวกมันวาวโรดอยู่ในความมืด คือตอนเนี้ยพวกเธอโดนล้อมไว้หมดแล้วครับ ไม่มีทางหนี ไม่มีทางสู้เลย ภัยคุกคามมันใหญ่เกินไปมาก ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะยอมแพ้ไปแล้ว แต่ไม่ใช่สำหรับสองคนนี้ครับ และมันก็เป็นไปตามสูตรของเรื่องเล่าดีๆ เลยครับ ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด สิ้นหวังที่สุด มักจะมีผู้ช่วยปรากฏตัวขึ้นมาเสมอ และเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับ แต่คำถามคือ ใครล่ะ ที่จะมาช่วยพวกเธอจากสถานการณ์แบบนี้ได้ แล้วเขาก็มาครับ แฟนหนุ่มของเชอรี่มาถึงพอดีเป๊ะ แต่เขาไม่ได้มาแค่ตัวเปล่านะครับ เขามีของดีติดตัวมาด้วย เป็นอาวุธลับที่จะพลิกเกมการต่อสู้ครั้งนี้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เตรียมตัวให้ดีเลยนะครับ เพราะพลังของเขาก็คือ เสียงกรีดร้องทำลายล้างครับ มันคือคลื่นเสียงโซนิกที่รุนแรงขนาดที่ว่าสามารถทำลายเหล็กกล้าได้เลย พวกหุ่นยนต์ไม่รู้ตัวเลยครับว่ากำลังจะเจอกับอะไร และด้วยการตะโกนสุดเสียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับ ทุกอย่างก็จบลง กองทัพหุ่นยนต์ทั้งฝูงกลายเป็นแค่เศษเหล็ก ความเงียบที่ตามมาหลังจากนั้น โอ้โห มันดังยิ่งกว่าเสียงระเบิดอีกครับ ในที่สุดพอฝุ่นควันจางลง หุ่นยนต์ก็แพ้ราบคาบ เหล่าฮีโร่ของเราก็ปลอดภัย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นก็คือ มิตรภาพที่เคยเกือบจะพังลง ได้รับการซ่อมแซมครับ เหตุการณ์ร้ายๆ ครั้งนี้ทำให้แพลวกับเชอรี่ กลับมาเข้าใจกันและสนิทกันมากกว่าเดิมอีก เรื่องราวของเราเลยไม่ได้จบลงแบบ แล้วเจ้าหญิงกับเจ้าชายก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปซะทีเดียวนะครับ แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นที่มาจากการให้อภัย ความกล้าหาญและความเข้าใจที่ว่า มิตรภาพที่แท้จริง มันมีค่ามากกว่าความสวยงามแค่เปลือกนอกเยอะเลยครับ เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากที่แพลวออกตามหาความงามใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เธอค้นพบจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะว่า ความงามที่แท้จริงของเราเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ มาจากสิ่งที่เราเห็นในกระจก หรือมาจากคนที่พร้อมจะยืนอยู่ข้างๆเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม